ครับ รับรองได้ว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับ ทางทีมงานโค้ชสดสวิตชิมพลีนะครับก็ขอ ด้วยความเมตตาของพระคุณท่านแล้ว ขอบารมีองค์ พระสมุทรเจดีย์องค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายหน้าที่นี้ครับจงช่วยดลบันดาลประทานพรให้ทุกๆท่านนั้นภายในงานนี้จงมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งอื่นสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา คิดถึงเงินก็ขอให้ไหลมาเทมาครับทำมาค้าขายขึ้น สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกๆท่านครับ เมื่อองค์พระราม จัดเตรียมกองทัพพรั่งพร้อมแล้ว
ครับในขณะนี้องค์พระรามตรัสสั่งองค์ลักษมันและเราวานรทุกตัวตน ให้เคลื่อนกองทัพมุ่งหน้าไปพบกับกองทัพของมหาราชทศกัณฐ์ณบัดนั้นเอง ไปครับองค์พระรามไปแล้วครับติดตามด้วยองค์ลักษมันผู้น้องและพญาสุครีพนะครับกษัตริย์เราวานรทุกตัวตนมุ่งหน้าไปทำสงครามณบัดนั้นเองครับ ฝ่ายกองทัพของมหาราชทศกัณฐ์ไม่รอช้าครับตัดตัดสั่งให้พลโยธากองทัพของตนเคลื่อนกองทัพไปเผชิญหน้ากับกองทัพของพระราม บัดนั้นเองครับสองกองทัพก็มาประสบพบกันในสนามรบ
นี่กองทัพใคร เอ่ยมาขวางนา นี่กองทัพไทยเฮงเอ่ยมาขวางนาอยากจะโลเล่นเจรจา